ครับพี่น้องมาฮอดต้นละมุดแล้วงวดนี้สิพาพี่น้องมาเก็บบักละมุดเนาะครับพี่น้องเบิ่งเด้อเดี๋ยวก่อนสิก่อนสิพี่น้องก่อนสิเก็บให้พี่น้องเบิ่งก่อนเพราะว่าช่วงที่เก็บแล้วก็สิบ่ได้ถ่ายเนาะครับพี่น้องเนี่ยหลังจากที่ถ่ายแล้วจังสิเก็บจังสิถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกทีหนึงนะครับเนี่ยพี่น้องมันพอเก็บได้แล้วครับ เก็บละมุดกระสวยมาเลเนาะครับ เนี่ยพี่น้องไอ้ให้เบิ่งใกล้ๆเนี่ยครับมันพอเก็บหมดแล้วครับเดี๋ยวสิเก็บก่อนเนาะเนี่ยครับปุ๋ยมันสีทองแล้ว นี่เนาะลูกเนี้ยเก็บได้แล้วนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง เนี่ย ลูกใหญ่ๆนี่ก็สีสุกแล้วเด้พี่น้องเห็นปะสีสุกแล้วครับ ลูกใหญ่ๆเนาะกะอันนี้กะบ่เป็นว่าท้ายเอาตัวหน่วยใหญ่ๆให้เบิ่งเด้อครับ พี่น้องก็คือท้ายคะคะกันไปแล้วเนาะครับ มันก็สิมีหน่วยใหญ่หน่วยน้อยเนาะถ้าลูกเล็กมันก็ยังยังจะยังไม่แก่เนาะแต่บางลูกมันก็แก่แล้ว แต่ก็ก็เดี๋ยวตอน ตอนที่เก็บแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงเดี๋ยวมาดูใต้ต้นมันพาพี่น้องมาเบิ่งใต้ต้นไว้นี่นะครับพี่น้องเพียเพียมันแก่แล้วเด้พี่น้องเพียเห็นป่ะครับพี่น้องเนี่ยครับ แก่หมดแล้วเนาะพูนเบิ่งเทิงๆพี่น้องเห็นได้เสียวได้ เนี่ยครับ เดี๋ยวมาเก็บละมุดกัน วันนี้มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ พี่น้องเรือพี่น้องเรืออยู่ใต้ต้นพุ่นแก่มาแล้วครับซุมนี้ล็อตนี้เนาะล็อตนี้แก่และสุกเนี่ยครับส่วนมากก็สิหน่วยงามๆนี่สิกะจังสิก็แก่แล้วเด้ครับ พี่น้อง อืมเนี่ยครับเนาะคุณครับเบิ่งดูอยู่ใต้ใต้ขอบสาครับพี่น้องเนาะครับเนาะนี่ก็สิเอาให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งก่อน หลังจากที่ท้ายเก็บแล้วสิท้ายพี่น้องเขาเบิ่งอีกทีหนึงนะครับ ว่าอยู่ในคุชุดนี้เป็นตัวหน่วยงามพี่น้องตัวหน่วยลูกสวยๆเนาะลูกสวยๆเดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวก็ เออทั้งเทิงเฮ็ดได้สิเก็บได้พี่น้องเดี๋ยวสิขึ้นปีนบ่มีผู้ทะบ่มีผู้มาท้ายให้นะครับ ตอนเก็บก็เลยสิท้ายพี่น้องเขาเบิ่งก่อนเดี๋ยวมาเบิ่งฟังทั้งพี่ครับพี่น้อง มีหลายฟังเสียครับซุ่มผินมันก็เก็บแล้วอันนี้ก็อีเกียมันเลาะบ้านล่ะครับ พี่น้องเลย ค้างคาวเนาะ ค้างคาวอีเกียบ้านเฮาเพียครับ ส่วนนี้ต้นไม้งามพี่น้องเพราะว่า มันเป็นชุดก้อนที่บ่าวนนท์ถ่ายให้เบิ่งเนาะชุดที่ร้อยกว่านะครับ ที่มีดีบอกต่อ เนี่ยครับ ประมาณนี้อันนี้แดดร้อนพี่น้องท้ายกลางเว้น มันสิชัดแล้วบุเนี่ย ชัดประชัดก็อุตส่าห์เบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ พี่พี่น้องดกดก กำลังแตกไอ้ยอดจะมีเห็นบ่พี่นะ ไม่ใช่แตกยอดเออยอดด้วยแล้วก็เป็นดอกด้วยนะครับ เยอะเลยพี่น้องเยอะเยอะเยอะเอาเดี๋ยวสิเก็บกันพี่น้องเดี๋ยวเก็บแล้วเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเด้อ เก็บได้แล้วครับพี่น้อง โอ้ยเหนื่อย นี่เก็บได้สองทางนะครับก็จะมีค้ากันไปเนาะ ลูกเล็กลูกใหญ่แต่ว่ามันก็ลูกสวยๆนะครับแก่แล้วนะครับเนี่ย เก็บสองวันนี้เก็บแค่สองถังก่อนนะครับพี่น้องเบิ่งดูยังเหลืออยู่เด้ ค่ะ ยังเหลืออยู่ครับพี่นะ ดูครับนู่น ยังเหลืออยู่ครับยังเหลืออีกหลายเพราะทั้งเทิงยังไม่ทันได้เก็บนะครับพี่น้องเห็นบ่ เนี่ย ตกต้นเต็กเตนอยู่ครับ เนาะ ยังไม่ทันได้เก็บก็เยอะ นะครับ เก็บไปแล้วก็เยอะเนาะคุณดูพี่น้องเห็นบ่ เนี่ย นี่เก็บได้หมดแล้วนะสีทองละ เป็นสีทอง สามวัน ก็สุกแล้วครับเนี่ย เนี่ยยอดอ่อนเขาก็แตกออกมานะครับยอดอ่อนเขาก็แตกมาในในขณะเดียวกันก็จะเป็นช่อเนาะ เนี่ยครับ เนี่ย เก็บได้หมดแล้วครับ เก็บได้หมดแล้ว เนี่ยมึงดูพี่น้อง อันนี้สดๆนะทำแบบเรียลไทม์นะไม่มีการตัดต่อ นะครับ พี่น้อง พากันปลูกตีล่ะครับเป็นบอมไม่ได้กินทั้งหน้าแล้งหน้าฝนก็ได้กินไหมครับมึงดู ดกเด้ เนี่ย สิบ่ได้ซื้อเขากินนะบองสิก็เป็นดอกมากล่ะพี่น้องบ่ เนี่ย มันเป็นดอกเต็มอยู่อ่ะเพราะเป็นยอดแล้วก็เป็นดอกแล้วครับพี่น้อง ปลูกครับพากันปลูกพากันปลูกอยู่ปลูกกินจะได้บ่ต้องซื้อเขาเนาะ มีทีหน่อยก็ปลูกตามทีแหละครับพี่น้องมันปลูกได้อยู่ เนี่ย ถ้าอยากได้ทรงพุ่มก็ปลูกห่างๆ ปลูกห่างๆล่ะพี่น้องมันมันดีมันดกเพื่อ ปลูกที่ไรมันแหย่กันเนาะมันแหย่กันแล้วมันก็ขึ้นมันก็สูง การเก็บการย้ำกันลำบากเนาะครับคุณพี่น้องมึงดู เว้ยแต่สะออนให้มึงดูพุ่นอ่ะ อันนี้ขนาดหน้าแล้งนี่พี่น้องนี่เดี๋ยวเก็บนี่ พอเก็บหมดนี่เนาะแต่ว่าอยู่สวนนี่สิเก็บออกให้หมดนะครับพี่น้องเพราะว่าเพราะว่าหยังเพราะว่าสิให้รุ่นนี้เขาขึ้นนะครับพี่น้องเนี่ย ให้รุ่นใหม่เขาขึ้นเนี่ยจังนี้ก็เก็บได้แล้ว เนี่ยสิให้รุ่นนี้เขาขึ้นเนาะครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าบ่เก็บออกน่ะน้ำเลี้ยงสิบ่อยู่น้ำลูกใหญ่หมดนะครับพี่น้องดอกเขาสิบ่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นต้องเอาออกให้หมดเท่าที่จะเอาออกได้เนาะ เนี่ยพี่น้องมึงดูนี่สิมันก็เป็นหน่วยขึ้นมาอีกล่ะแล้วนี่ก็เป็นดอกเห็นบ่ เออ เพราะฉะนั้นปลูกเถอะ ปลูกนะ ปลูกปลูกปลูก เนี่ย หน่วยหลายพี่น้อง ลูกเยอะ นะครับ เก็บท่านหมดจะได้พี่น้องมึงดูทางใต้นี่ก็มีอยู่ค่ะ โอ้ย เบิ่งดูอยู่น้ำขี้ดินพี่พี่น้องน้ำขี้ดินได้นี่ พี่อ่ะ เนี่ยเบิ่งดอกมันดูเนี่ยเดี๋ยวสิไปเอาไม้มาค้ำมันขึ้นก่อนเนี่ยครับนี่ หญ้าคุ้มมันครับ เบิ่งดูขนาดหญ้าคุ้ม เขาก็ยังอยากออกดอกออกผลให้กินอยู่ดูพี่น้อง พุ่นครับ อันนี้อยู่ใต้ขอบสาเด้อพี่น้องว่าถ้าได้ลงเก็บได้นี่มื้ออื่นพุ่นล่ะพี่น้องจังสิลงเก็บเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกอ่าอีกชุดหนึ่งเนาะเพราะตอนนี้ได้ ได้ไปแล้วสองกูถัง บ่ต่ำก็หาหรือหกกูถังนะพี่น้องลองนับเบิ่งเด้อ เออเดี๋ยวมื้อนี้ได้แล้วสองนะครับนี่ ได้แล้วสองกูถัง ถังสีกับคุนะครับ สองกูถัง เนี่ย พุ่นพี่น้องเนี่ยจังสี่เก็บได้แล้วเนี่ย เจ้าตกต้นตกเตีนยุ่งดูพี่น้อง สุกแล้วหวานช่วงนี้นะจะบอกให้ ช่วงนี้มันหน้าแล้งใช่ไหมครับหน้าแล้งแล้วทีนี้ ฝนไม่ตก แล้วผลไม้อ่ะเวลาสุกช่วงหน้านี้มันจะอร่อยมาก พี่น้องเบิ้งสองหน่วยนี่ด้วยอยากให้เบิ้งเพี่ย นะเพราะเพราะหน้าแล้งผลไม้มันจะอร่อย นะ เนี่ยครับ นี่อยู่ใกล้ๆมือนี่พี่น้องมึงดู เนี่ยลูกโต สีแบบนี้แหละครับเขาเก็บได้แล้วเขาเรียกสีสีสีหม่นสีทองเนาะ เปลือกเขาจะสีทองผิวก็จะเป็นสีทองเนี่ย คือเก็บได้แล้ว ไม่ต้องรอ คือเก็บอะเก็บพร้อมกันเลยครับชุดนี้ชุดนี้เก็บง่ายครับพี่น้องชุดนี้มันเก็บง่ายเพราะว่าเวลาสุกมันสุกพร้อมกัน เพราะช่วงที่แล้วนี่เก็บยากครับช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาเก็บยากเพราะว่ามันมันเป็นบ่พร้อมกันแล้วก็ หน่วยสุกหน่วยบ่สุกก็ต้องคอยเบิ่งสินะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นหน่วยเนี่ย ชุดเนี่ย สุกดีครับพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปล้างกันครับพี่น้องไปล้างไปล้างละมุดกันเนาะ ล้างก็สิมีสองแบบล้างมือก็ล้างใส่ถุงเขียวฮ้อนๆนะครับแบบนั้นแบบนั้นเคยล้างมาแล้วว่ามันซ้ำนะครับพี่น้องบัดนี้เราก็มาล้างมือเองพอล้างมือเองมันก็สิสะอาดนิดนึงแต่ว่าลูกมันบ่ซ้ำนะครับ เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งการล้างกันครับ เนี่ยครับพี่น้องก็ติมาล้างเนาะครับวิธีล้างก็คือใส่ไอ้ ใส่ถุงเขียวนี่แหละครับ แล้วก็เขย่าเขย่าเนาะ เนี่ยครับเขย่าแบบนี้ อาจสิภาพอาจสิบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้อง ถ่ายในโฮมเนาะ นี่แหละครับเขย่าเขย่าแบบนี้แหละคือจัง ชุดที่ผ่านมานะครับชุดที่ผ่านมาบ่าวนนท์ก็ได้ อ่า เฮ็ดวิธีการล้างให้เบิ่งแล้วเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยเขย่าไปบ่โดนครับพี่น้องเห็นบ่ เนี่ย มันก็เกลี้ยงแล้วครับ มันก็สะอาดแล้ว เนี่ยครับ ผิวก็จะเกลี้ยงจะเนียนนะครับพี่น้องเนาะนี่คือการล้างแบบคร่าวๆนะครับพี่น้องเนาะ